อันดับแรกพี่รบกวนขอให้น้องแนะนำตัวชื่อชั้นแล้วก็ตำแหน่งที่ลงสมัครด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิพิรักษ์บุษเน่เป็นผู้ลงสมัครประธานคณะสีพิณทิพย์หมายเลข1ครับ
พี่อยากให้น้องลองอธิบายวิสัยทัศน์และก็นโยบายให้พี่ๆฟังหน่อยครับ
วิสัยทัศน์ของผมนะครับ ก็คือ shooting ครับ SHOOTING ก็จำแนกได้ดังนี้นะครับ S คือ straight หมายถึงการทำงานอย่างเที่ยงตรงและยุติธรรมเพื่อเป้าหมายอย่างถูกต้องครับ H คือ honest หมายถึงการทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใส O ก็คือ obey หมายถึงการเชื่อฟังและยอมรับความคิดเห็นของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ ส่วน O ตัวที่2นะครับก็คือ objective ครับหมายถึง การทำงานตามจุดประสงค์และเป้าหมายอย่างชัดเจน ไม่ลำเอียงหรือบกพร่องครับ T ก็คือ teamwork หมายถึงการทำงานกันเป็นทีม ร่วมมือกันทำงานออกมาให้ยอดเยี่ยมที่สุดครับ I ก็คือ independent หมายถึง การมอบอิสระและเสรีอย่างมีขอบเขตให้กับทุกคนครับ N คือ necessary หมายถึง การทำงานโดยคำนึงถึงความจำเป็นและความต้องการของชาวคณะสีพิณทิพย์ครับ G ก็คือ golden eye หมายถึง การมีความคิดสร้างสรรค์มีวิสัยทัศน์ที่เลอค่าต่อเป้าหมายที่จะกระทำครับ ส่วนนโยบายของผมก็คือมีประมาณ 6 ข้อครับ นโยบายข้อแรกของผมก็คือจะสานต่อนโยบายที่ดีของรุ่นพี่ปีก่อนๆครับ ข้อที่ 2 ก็จะมีการจัดเวรไปตรวจความสะอาดของความเรียบร้อยของห้องเรียนในคณะสีทุกๆ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ข้อที่ 3 แจกถุงดำให้สำหรับเก็บขยะให้แต่ละห้องในคณะสี ครับ แล้วก็ ข้อที่ 4เป็นการจัดตอบคำถามแข่งขันตอบคำถาม อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดคำถามน่ารู้อะไรประมาณนี้ครับ จะจัดผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียของทางคณะสีครับ ก็จะจัดประมาณ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ประมาณนี้ครับ ส่วนรางวัลก็จะให้กับผู้ที่ตอบชนะได้ ก็จะเป็นแบบว่าพวกอุปกรณ์การเรียนเล็กน้อยครับ แบบตอบแทนด้วยความแบบที่เขาใช้ความสามารถความตั้งใจในการ ทำให้เพื่อได้มันมาครับ ส่วน ส่วนข้อที่5นะครับก็คือจะเป็นการจัดอุปกรณ์ทำงานโดยรวมให้แก่แต่ละห้อง ก็อาจจะเป็นพวกคัตเตอร์เทปกาวครับให้สำหรับแต่ละห้องในคณะสีสามารถมายืมได้แต่ว่าอันนี้เราจะใช้งบเพียงครั้งเดียวจัดซื้อเพียงครั้งเดียวครับมีให้ยืมจำนวนจำกัดครับไม่สามารถยืมเพิ่มได้ส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็น เราจะมีการรับบริจาคสิ่งของครับก็แบ่งเป็น2ส่วนครับส่วนแรกก็จะรับบริจาคสิ่งของที่ เก่าแล้วแบบพวกของมือสองที่สามารถใช้งานได้สภาพยังดีอยู่แล้วก็ มีความเหมาะสมที่ ควรจะเอามาบริจาคครับเราจะนำส่วนนี้ไปบริจาคให้กับมูลนิธิที่แบบว่าเกี่ยวกับพวก ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือสิ่งของที่มันเก่าแล้วไม่สามารถใช้งานได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับเสียแล้วก็จะนำไปบริจาคให้กับ ทาง ร้านขายของเก่าแล้วก็พวก โรงงานรีไซเคิลนะครับเอาไปขายต่อแล้วก็นำเงินส่วนนี้มาเพิ่มให้กับงบให้กับห้องที่นำมาบริจาคครับ
พี่อยากสอบถามครับว่าเกณฑ์การคิดนโยบายของน้องคืออะไรครับ
เกณฑ์การคิดนโยบายใช่ไหมครับก็ คือ1ความเป็นไปได้2ความคิดสร้างสรรค์ครับแล้วก็ความต้องการของชาวคณะสีพิณทิพย์ครับ
แล้วน้องคิดว่าในแต่ละปีอะครับบางทีประธานสีก็ไม่ได้มีนโยบายถึง6ข้อเหมือนกับน้องแต่ว่าแค่นโยบายที่เขามีอยู่อะครับบางคน3คนบางคน4คนบางคน5คนก็ยังไม่สามารถจัดทำทุกนโยบายได้น้องคิดว่าการที่น้องมีนโยบายถึง6ข้อจะสามารถจัดทำทุกๆข้อได้จริงๆเหรอครับ
ก็อันนี้ต้องดูก่อนครับว่าเขาสามารถอนุมัติให้ทำได้ไหมแต่ตอนนี้ผมให้คำมั่นแล้วความเชื่อใจได้ครับว่าผมจะพยายามทำให้ได้ครับ ถ้ามันเป็นไปได้ผมพยายามทำให้ได้จริงๆครับแบบอย่างที่พูดครับ
น้องครับน้องเป็นคนคิดวิสัยทัศน์หรือนโยบายเองหรือเปล่าครับหรือว่าเพื่อนเป็นคนคิด
ก็ในส่วนวิสัยทัศน์ก็ผมเป็นคนที่อันนี้คิดเองแหละครับแล้วก็แบบว่าไป กระจายแบบว่าว่าโอเคไหมกับเพื่อนๆส่วนนโยบายก็ร่วมกันคิดครับกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันครับ
น้องคิดว่าน้องมีความเข้าใจในนโยบายตัวเองมากแค่ไหนครับ
ผมมีความเข้าใจมากครับเพราะว่าผมคิดแล้วกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วครับว่ามันดีจริงๆที่ว่าเราจะ มาใช้เป็นนโยบายของเราครับ
นโยบายข้อแรกอะครับสานต่อและต่อยอดนโยบายที่ดีของรุ่นพี่ปีก่อนๆคือนโยบายข้อไหนของรุ่นพี่ปีก่อนๆเลยครับที่น้องจะเอามาสานต่อ
ก็จะเป็นพวกการจัดตั้ง LINE แอดนะครับที่ว่าสอบถามปัญหาแล้วก็พวกกระจายข่าวสารประมาณนี้ครับ
ทำไมเราถึงอยากที่จะจัดทำพวกเรื่องเกี่ยวกับ LINE แอดครับ
เพราะว่าผมว่ามันมองว่าเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่จำเป็นครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนเนี้ยพี่มันไม่สามารถแบบ on-site ได้เต็มรูปแบบเราก็ไม่สามารถว่าจะรู้ข่าวสารได้อย่างทั่วถึงการที่ว่าเรากระจายข่าวสารไปทางสื่อออนไลน์แล้วก็จะได้แบบว่า คนก็จะได้มาเห็นอย่างทั่วถึงและรู้ทราบรู้แจ้งโดยทั่วกันครับว่ามันมีอะไรประเด็นอะไรแล้วก็มีข่าวสารอะไรที่จำเป็นจะต้องแจ้งจำเป็นจะต้องรู้แล้วก็สามารถสอบถามปัญหาเพื่อที่จะได้แก้ปัญหา ที่ในสิ่งที่เขาต้องการครับ
ถ้าน้องเลือกใช้ LINE แอดนะครับน้องรู้ข้อจำกัดของ LINE แอดไหมครับ
อะไรนะครับ
น้องรู้ข้อจำกัดของ LINE แอดที่น้องได้ใช้ไหมครับ
ก็รู้ครับว่ามันทำได้ ทำได้อะไรประมาณขนาดไหนครับก็ รู้ว่ามันคือเรารับปัญหาเขาได้ขนาดไหนแล้วก็ แจ้งข่าวสารได้ขนาดไหนก็พอรู้บ้างครับ
ครับและหากว่าคนในคณะสีพิณทิพย์เนี่ย มีคนที่แบบใกล้จะถึง จำนวนคนเท่านั้นแล้วน้องคิดว่าน้องจะกระจายข่าวสารถึงไหมครับ
ผมคิดว่า มันไม่น่าใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นครับผมคิดว่าน่าจะกระจายข่าวสารได้ทั่วถึงครับเพราะว่า อย่างน้อยคนในคณะศิลป์ส่วนใหญ่ก็มีพวกสมาร์ทโฟนมีพวกของที่แบบว่าเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ครบอยู่แล้วก็น่าจะเห็นได้อย่างทั่วถึงครับ
ในนโยบายข้อที่สองนะครับที่ว่าตรวจความสะอาดทุก1 ถึง 2ครั้งต่อสัปดาห์ น้องจะสุ่มตรวจทุกห้องเหรอครับหรือว่าแค่ หนึ่งหรือสองครั้งต่อห้องแล้วไปพร้อมๆกันหรือว่าสุ่มตรวจในตลอด5 วัน
ก็แค่ ห้องในคณะสีก็ ประมาณก็แค่แบบว่าสุ่มแบบ บางสัปดาห์ก็สุ่มไม่เหมือนกันครับอะไรงี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าสัปดาห์นี้ห้องนี้แต่ว่าก็จะตรวจแค่ วันเดียวหรือ2วันอะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่เราก็ไม่สามารถเข้าไปดูทุกๆวันได้หรือทุกๆห้องได้แสดงว่าบางห้องเขาอาจจะทำแค่วันที่เราไปตรวจก็ได้นะครับ
ครับอันนี้ก็เข้าใจครับก็ เราก็ต้อง เขาถ้าเป็นตัวห้องเองก็น่าจะรู้ครับคือเราสุ่มตรวจเนี่ยเราไม่ได้ไปบอกเขาครับว่าเราจะมาวันนี้หรือจะมาวันไหนเราจะไปแบบว่าไม่ได้ทันให้เขาตั้งตัวครับถ้าเขาไม่แบบว่าคือมันก็อยู่ที่เขาว่า เขาทำหรือไม่ทำอะไรประมาณนี้ครับอันนี้เป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราครับถ้าเราไปหาเขาแล้วโป๊ะเขาไม่ได้ทำขึ้นมาก็เขาก็ต้องแบบ ก็ต้องคิดอะครับ
น้องครับพี่ขอย้อนกลับไปนโยบายข้อหนึ่งนะครับที่น้องบอกว่าน้องจะ
ครับ
นำนโยบายของรุ่นพี่ปีก่อนมาสานต่อเนี่ยแสดงว่าน้องต้องรู้ใช่ไหมครับว่าปีที่แล้วมีนโยบายอะไรบ้าง
รู้ครับรู้ครับ
ลองยกตัวอย่างมาได้ไหมครับ
ก็ประมาณถ้าที่ผมจำได้ก็มีประมาณ4อย่างก็ครับก็จัดตั้ง LINE แอดเพื่อสอบถามปัญหาแจ้งข่าวสารแล้วก็ ทำดูแลความสะอาดเรียบร้อยตรงบริเวณหน้าเสาธง ข้อที่3ก็จะเป็นพวกเบิกอุปกรณ์ให้แบบว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับให้แต่ละห้องในคณะสีไปใช้ แล้วก็ข้อที่4ก็ดูแลความสะอาดเกี่ยวกับพวก สุขภัณฑ์พวกความสะอาดในห้องน้ำครับ ข้อที่5ก็จะเป็นพวก ตรวจเวรจัดเวรทำความดูตรวจความสะอาดความเรียบร้อยของห้องในคณะสีครับ
และน้องนอกจากเรื่อง LINE แอดน้องมีแบบข้ออื่นที่จะปรับหรือว่าแบบยกมาจากปีก่อนๆไหมครับ
ก็น่าจะมีพวก ความสะอาดในห้องน้ำอะครับก็อยากจะปรับให้มันดีขึ้นแบบว่า แบบทำให้มันแบบว่ามีแบบว่าที่ว่าของที่มันให้แบบของที่มันจำเป็นที่ว่าควรจะใช้ในห้องน้ำประมาณนั้นที่แบบ ควรจะใช้จริงๆเงี้ยอาจจะปรับพวกความสะอาดในห้องน้ำครับ
งั้นพี่ขอถามนโยบายข้อที่สามนะครับแจกถุงดำสำหรับขยะในแต่ละห้องนี่น้องจะมีวันแจกถุงขยะยังไงเอางบจากไหนมาซื้อถุงขยะอะไรเงี้ยครับ
ก็อาจจะเป็นผมคิดว่า ห้องหนึ่งก็ไม่น่าจะใช้แบบว่าคงไม่ได้ทิ้งขยะกันแบบ มากมายอะไรขนาดนั้นก็อาจจะแจกแบบ2 อาทิตย์เซตหนึ่งไปอะไรประมาณเนี้ยส่วนงบที่ได้มาส่วนงบที่จะใช้ในระยะแรกผมก็จะใช้งบจากห้องที่รวมตังกันก่อนครับแล้วก็อาจจะไปเสนอกับสมาคมศิษย์เก่าสมาคมผู้ปกครองประมาณนั้นครับ
เมื่อกี้น้องบอกว่าถ้าเกิดบางห้องส่วนใหญ่ก็คือทิ้งกันไม่เยอะใช่ไหมครับแล้วก็จะเฉลี่ยแจกทุกๆ2 อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
แล้วถ้าเกิดมันมีบางห้องใช้ถุงหมดก่อนนะครับจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
ถ้าใช้ถุงหมดก่อนผมก็จะต้องแบบว่าคุยกับปัญหากับห้องนั้นๆครับว่าทำไมถึงใช้เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะต้องทำข้อตกลงกับเขาครับว่าถ้ายังเป็นอยู่แบบนี้อาจจะแบบว่าลดจำนวนการให้น้อยลงอาจจะไม่ได้ให้เท่าห้องอื่นอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็ต้องคิดครับว่ามัน จิตสำนึกนะครับส่วนรวมประมาณนี้ครับ
ครับ นโยบายน้องดู เน้นไปทาง LINE แอดเนาะจะได้ถามแล้วกันว่าน้องจะบริหาร1,000ข้อความของน้องยังไงครับ
แบบตอบคำถามเหรอพี่ใช่ไหมพี่ว่าแบบมีคนมาถามเยอะๆ ใช่ปะ
คือ LINE แอดให้โควต้าน้องในการตอบไปแค่1,000ข้อความต่อเดือนในการส่งข่าวแล้วก็ตามน้องที่ส่งได้แค่1,000ข้อความต่อเดือนถ้าคนในคณะศิลป์น้องมี600เนี่ยแปลว่าน้องส่งได้แค่ หนึ่งครั้งต่อเดือนก็คือ600ข้อความเพราะมันจะส่งเพิ่มต่อไม่ได้แล้ว และน้องคิดว่าน้องจะบริหารจัดการข้อความตัวนี้ยังไงครับ
ก็คงต้อง เรียงลำดับความสำคัญว่าที่เราจะแจ้งหรือเราจะบอกว่ามันอันไหนมันสำคัญมากที่สุดแล้วก็ จะแจ้งไปทางโดยรวมเลยครับจะได้ไม่ต้องมาถามเพิ่มอีกหรือแบบว่าแบบถามให้มันเป็นปัญหาเยอะภายหลังก็คือเราจะเน้นแบบว่า จัดการแบบว่าน้อยๆครับแต่ว่าก็แบบครั้งน้อยจำนวนครั้งน้อยแต่ว่าแบบแจ้งมากอะไรประมาณนี้ครับเพื่อแบบว่า จะได้ทราบปัญหาโดยทั่วกันแบบว่าแจ้งปัญหาโดยรวมแบบข่าวสารว่ามีอะไรอย่างนี้นะแจ้งโดยรวมก็ รู้โดยทั่วกันครับ แล้วก็ปัญหาก็จะได้ตอบแบบโดยทั่วกันไปเลย
จะเปิดให้ เหมือนเปิดช่องแชทให้เขามาพิมพ์ถามได้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อแล้วถ้าหากว่าคนในคณะสี ประมาณ400-600คนเนะครับมาถามน้องพร้อมกันรวดเดียวเนี่ยน้องจะนั่งตอบคนเดียวไหมครับ
ไม่ครับก็ถ้ามันเป็นคำถามเดียวกันปัญหาเดียวกันที่เขาถามมาผมก็จะแจ้งไปในแบบเหมือนแบบโดยรวมเลยครับว่า แบบคำถามเดียวกันถ้าแบบว่าถ้าไปไล่ตอบหมดมันคงไม่ไหวแล้วครับคงแจ้งโดยรวมแบบปัญหาเดียวกันนี้ก็บอกว่า จากปัญหาที่น้องถามมาพี่ก็จะแจ้งประมาณนี้นะครับว่ามันแก้ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับแจ้งโดยรวมไปเลย
คืออย่างน้อยน้องก็ต้องอ่านทุกคนก่อนใช่ไหมว่าแบบเนี่ยมันคือปัญหาเดียวกันนะอย่างเงี้ยว่าน้องจะอ่านหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้ามันเยอะจัดก็คงไม่อะครับผมก็จะแบบแบ่งทีมกับเพื่อนแบบว่าเป็นแอดมินมานั่งอ่านอ่านแล้วก็รวบรวมว่าอันไหนมันเยอะที่สุดครับ
โอเค
ถ้ามันอันไหนมันเยอะที่สุดก็มาตอบอันนั้นส่วนปัญหาที่ว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักเป็นปัญหารองก็ ถ้ามันเล็กน้อยก็อาจจะตอบส่วนตัวไปแยกไปครับแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาแบบที่ว่ามันแบบส่วนมากถามกันมาแบบนี้มันเยอะมาแบบนี้ก็จะตอบเป็น โดยรวมครับ
ครับพี่ถามเลยครับแล้วทำไมน้องถึงไม่เลือกใช้ ไลน์แบบว่าไลน์กลุ่มหรือเป็นแบบว่า LINE Square อย่างเงี้ยน้องมองเห็นปัญหาว่าทำไมน้องถึงไม่อยากใช้ LINE Square แล้วไปใช้ LINE แอดแทนนะครับ
มองว่ามัน LINE แอดมันอาจจะแบบว่ามันอาจจะ ทั่วถึงกว่าถ้าเป็น LINE กลุ่มมันก็แบบบางคนมันอ่านบ้างไม่อ่านบ้างถ้าเป็น LINE แอดมันก็น่าจะต้องแบบว่าเราแบบ ว่าเราจัดตั้งอันนี้มาปุ๊บเราก็จะได้ทราบปัญหาทั่วกันแจ้งไปโดยทั่วกันครับเพราะว่าถ้าแบบ LINE กลุ่มเนี้ยมันแจ้งบางคนก็ไม่ได้ว่าอ่านหมดไม่ได้ว่ามาสนใจอะไรทุกคนอะไรเงี้ยบางที น้องๆหรือใครๆก็อาจจะไม่ได้มารู้ปัญหาครบอะไรประมาณนั้นครับ
แล้วถ้าเกิดแบบมันมีแบบเดือนหนึ่งขึ้นมาแบบว่าข้อความคือเรามีเรื่องแจ้งเยอะแยะเราจะทำอย่างนี้ยังไงในเมื่อเรามีโควต้าที่ต้องใช้งานนะว่าแค่1,000ครั้งเท่าไหร่อะไรเงี้ย
หน้าที่ต้องแจ้งมันเยอะใช่ไหมครับ ก็อาจจะทำเป็นแบบว่าแบบ เป็นการเหมือนประกาศครั้งใหญ่ไปเลยก็แจ้งแบบว่าแบ่งเป็นส่วนว่า ในประเด็นนี้เราก็จะบอกปัญหาแบบนี้ประเด็นนี้ก็จะบอกปัญหาแบบนี้แบบแจ้งแบบเหมือนโพสต์โพสต์หนึ่งอะครับแต่ว่าแจ้งหลายปัญหาอะไรประมาณนั้นครับประกาศหลายเรื่องครับ
ก็แปลว่าใน1เดือนก็คือจะมีวันหนึ่งที่น้องจะแจ้งข้อความแบบว่าทีเดียวอย่างงี้เหรอครับ
ถ้ามันแบบว่าสมมุติว่าในช่วงระยะนั้นมันปัญหาเยอะจริงๆผมก็จะแจ้งแบบนั้นครับแต่ถ้าว่า มันค่อนข้างจะสงบเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรก็ถ้ามีปัญหาเล็กน้อยก็จะแจ้งส่วนตัวไปครับแต่ถ้ามัน แบบว่ามันเยอะมากมายจริงๆผมก็จะแจ้งใหญ่ครับก็อาจจะไม่ได้ว่าทุกครั้ง ทุกเดือนประมาณนั้นครับ
พี่อยากทราบรายละเอียดนโยบายข้อที่สี่ของน้องอะครับ ว่าถ้าเหมือนแบบว่าถ้ามีการแข่งตอบคำถามแล้วอะ ผู้ที่เข้ามาแข่งตอบคำถามกับน้องมันจะได้อะไรบ้างและจุดประสงค์และก็เป้าหมายของน้องที่จัดนโยบายข้อที่สี่มาคืออะไรเหรอครับ
ก็ถามว่าเขาได้อะไรบ้างผมก็แบบว่า เหมือนแบบว่าแบบ สร้างความสนุกสนานนันทนาการภายในคณะสีครับให้มีแบบมีกิจกรรมแบบสนุกสนานตลอดเวลาแบบว่าไม่แบบว่าไม่เคร่งเครียดกับการเรียนเกินไปแล้วก็ได้ฝึกสมองใช้ความรู้ไปด้วยแล้วก็เหมือนได้แบบได้วัดความสามารถ ความสามารถความรู้ของตัวเองว่ามีความสามารถความรู้ขนาดไหนแล้วก็ให้รางวัลผมก็ให้เป็นแบบว่าเป็นรางวัลเล็กน้อยครับแต่ว่าแบบเหมือนแบบตอบแทนด้วยว่าที่น้องแบบ มาแบบว่าตอบคำถามแบบใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองประมาณเนี้ยก็ให้น้องเขาได้รู้ว่ามัน จะได้แบบว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนแล้วแบบว่าได้ใช้ความรู้ไปในตัวด้วยภายในการผ่อนคลายความเครียดครับ
แล้วคำถามที่น้องจะเอามาถามแต่ละรอบเนี่ยครับคำถามลองยกตัวอย่างสักคำถามหนึ่งดิครับว่าถ้าเราคำถามแบบเนี้ยเราจะเอามาใช้อย่างเงี้ย มันมีคำถามอะไรบ้างครับน้องน้องลองยกตัวอย่างมาหน่อยประเภทอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นพวก อาจจะเป็นพวกถ้าเป็นคำถามปลายเปิดผมก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบ เกี่ยวกับเรื่องแบบว่า อาจจะเป็นเรื่องความเท่าเทียมเรื่อง ฐานแบบเรื่องฐานะแล้วให้น้องเขาบอกว่าแสดงมุมมองแสดงทัศนคติของน้องๆครับว่าเห็นยังไงคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยถ้ามันโดนใจผมก็อาจจะโดนใจผมแล้วแบบมันดูแบบ มีสาระมีเหตุผลมากที่สุดผมก็คิดว่าอาจจะให้รางวัลน้องเขาไปส่วนถ้าเป็นคำถามน่ารู้ก็จะเป็นแบบว่า เรื่อง แบบอาจจะเป็นแบบว่าพวกบริษัทดังๆทั่วโลกก่อตั้งในปีอะไรอะไรเงี้ยแบบว่าสัตว์ประเภทนี้แบบว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบที่แบบเป็นคำถามที่ไม่ใช่คำถามที่แบบว่าหาได้จากห้องเรียนครับประมาณนั้น
วิธีการจัดของน้องคือจัดยังไงบ้างครับ
ก็ ผมขอแบ่งเป็นสองส่วนก่อนนะพี่ก็ถ้าเป็นคำถามน่ารู้ผมจะให้เป็น Google Form ครับ Google Form ไปแบบว่าอาจจะแจ้งในโพสต์แล้วก็ให้ลิงก์ Google Form ไว้เข้าไปทำแล้วก็ในGoogle Form นั้นผมก็จะแบบว่าให้แจ้งชื่อชั้นเลขที่ครับก็ในส่วนนี้ผมก็จะมีการคัดกรองและตรวจสอบว่าเป็นคนภายในคณะสีจริงไหมก็ให้แบบว่าผมก็จะมีให้เลือกชื่อชั้นเลขที่อย่างเงี้ยแล้วผมก็จะไปเช็คบอกว่าคนเนี้ยแบบว่า ในใบรายชื่อว่าคนนี้อยู่ในห้องนั้นจริงอยู่ในห้องที่เป็นคณะสีเราจริงๆแล้วว่าก็จัดประมาณนั้นนะครับทำใน Google Form แต่ถ้าเป็นคำถามปลายเปิดก็จะเป็นแบบว่า จัดเป็นโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียไปแล้วก็ให้น้องมาคอมเมนต์ใต้โพสต์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นก็จะแบบว่าให้ผมจะให้มีการพิมพ์ชื่อในการคอมเมนต์ทุกครั้งแบบว่าชื่ออะไรชั้นอะไรห้องอะไรอะไรประมาณเนี้ยเลขชื่อเล่นอะไร ถ้าสมมุติว่าไม่มีการพิมพ์ชื่อไปด้วยในคอมเมนต์ผมก็จะตัดสิทธิ์ทันทีครับแต่ว่าในกิจกรรมส่วนนี้ผมก็ ไม่ได้ว่าปิดโอกาสให้กับ คณะสีอื่นนะครับให้สามารถมาเล่นได้ทุกคนแต่ว่าเรื่องรางวัลผมขอสงวนให้กับคณะสีพิณทิพย์เท่านั้นครับแต่ว่าการร่วมสนุกสามารถมาเล่นได้ทุกคนครับไม่ปิดโอกาสใครครับ
พี่อยากทราบครับว่าอย่างนโยบายข้อที่5ของน้องอะครับเรื่องอุปกรณ์การทำงานอะน้องจะเอาอุปกรณ์การทำงานไว้ที่ไหนครับแล้วเวลา คนภายในคณะสีเข้ามายืมเนี่ยเข้ามายืมโดยวิธีอะไรบ้างแล้วมีข้อจำกัดอะไรบ้าง ยังไงบ้างครับ
ว่าให้มายืมได้ที่ไหนผมก็อาจจะจัดเป็นเหมือนโต๊ะอะไรเงี้ยหรือแบบว่า ก็คืออาจจะมีเก็บไว้ที่ห้องใดห้องหนึ่งก่อนแต่ว่าถ้าจะมีการเข้ามาก็ต้องแจ้งมาทางบอกว่าพวกผมอะครับว่าจะมีการเข้ามายืมส่วนว่าจะมีการจัดยืมยังไงผมทำเอกสารขอยืมอะไรประมาณนี้ครับเพื่อเป็นแบบลายลักษณ์อักษรแบบ เผื่อแบบว่ามีการสูญหายการเสียหายเกิดขึ้นมันจะได้แบบว่ามีหลักฐานชัดเจนว่า ห้องนี้ไปเอาไปใช้อย่างนี้ห้องนี้ไปเอาใช้อย่างนี้ส่วนในการ มาขอยืมผมก็จะจำกัดจำนวนครับเช่น1ครั้ง สมมุติว่าผมแบ่งเป็นคัตเตอร์5ชิ้นเทป5ชิ้นกาว5ชิ้น ใน1ครั้งเนี่ยสามารถ ในการมายืม1ครั้งสามารถยืมคัตเตอร์ได้ไม่เกิน2ชิ้น เทปได้ไม่เกิน2ชิ้นอะไรกาวได้ไม่เกินชิ้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับในการยืม แล้วก็ จำกัดแบบนี้ไปอะครับแล้วก็แบบว่าให้เขามาเขาก็มาต้องมาเซ็นอะไรนี้ด้วยแล้วก็ทำข้อตกลงเขาว่าถ้าสมมุติสูญหายเสียหายก็ต้องชดใช้ในส่วนนั้นไปอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็แบบจำกัดระยะเวลาวันเช่นยืมไม่เกินวันหนึ่งไม่เกิน2วันอะไรเงี้ยต้องมาคืนตามเวลาผมก็จะจดคือในใบขอยืมก็จะมีจดเวลาด้วยเซ็นชื่อแบบมีแบบเขียนรายชื่อด้วยอย่างเงี้ยครับ
แล้วสมมุตินะครับอย่างตัวของห้องน้องเองอ่ะคืออยู่อาคาร2แล้วถ้าอย่างนักเรียนที่อยู่อาคาร10หรืออาคาร9อ่ะเขาจะต้องมายืมที่ห้องน้องอ่ะมันไม่ไกลเกินไปหรอครับ
ก็อย่างที่บอกครับผมจะให้น้องเขาแจ้งมาก่อนว่า จะมีการเข้ามายืม จะมีการเข้ามายืมว่า จะมายืมอุปกรณ์นะแล้วก็แจ้งว่ามาห้องอะไรอยู่ตึกไหนถ้าสมมติว่ามันไกลเกินผมก็เดี๋ยวก็อาจจะแบบว่าไป หาน้องถึงตัวเลยครับแต่ว่าอาจจะไปช่วงในเวลาว่างอะไรงี้ให้น้องเขาแจ้ง แต่ว่าถ้าแบบคนที่สำหรับอยู่ตึกไกลให้แจ้ง จำนวนชิ้นจำนวนอุปกรณ์ที่จะใช้อย่างชัดเจนมาเลยครับในแชทอะไรอย่างนี้แล้วผมก็จะเอาไป
สถานที่เก็บคืออยู่ภายในห้องของน้องเหรอครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับในแบบว่าระยะแรกแต่ว่าถ้าผมหาห้องที่มันดีกว่านี้ได้ก็จะไปที่อื่นครับ
น้องครับพี่ขอกลับไปข้อสี่แป๊บนึงนะครับน้องบอกว่าจะให้รางวัลเนี่ยรางวัลนี่คือเป็นอะไรครับ
อ๋อก็จะเป็นพวกอุปกรณ์การเรียนเล็กน้อยครับก็อาจจะเป็นแบบว่าพวกเซตปากกาเซตหนึ่งลิควิดเซตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพวก ของที่เป็นพวกอุปกรณ์การเรียนทั่วไปอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าไม่เยอะ
แล้วน้องจะเอางบจากไหนมาซื้อครับ
ก็ส่วนนี้ก็จะใช้แบบว่างบก่อของห้องเหมือนเดิมครับแล้วก็แบบว่า อาจจะไปแบบพวกสมาคมศิษย์เก่าบ้างสมาคมผู้ปกครองบ้างอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้องจะมีวิธีการส่งแบบของรางวัลไปให้คนที่มาร่วมเล่นกิจกรรมยังไงครับ
ก็ผมก็จะ direct message ไปหาน้องครับว่าน้องเป็นผู้ชนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวให้ติดต่อแบบว่าให้น้องเขาบอกว่าเหมือน direct message ไปหาน้องเขาว่าน้องได้รางวัลแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้มาติดต่อรับที่ พวกพี่ที่ห้องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ในนโยบายข้อสุดท้ายของน้องอะครับการรับของมือสองอะน้องจะเก็บของไว้ที่ไหนครับ
ก็ ในระยะแรกผมก็เดี๋ยววันนั้นวันที่แบบรับใช่ไหมครับก็จะก็แค่ประมาณอาจจะแบบเดือนละครั้งประมาณเนี้ยครับก็อาจจะมีกระสอบมาอะไรเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกระจายไปแบบว่าให้คนกระจายไปตามห้องของคนละห้องแบบยังไงแบบ คือแบบว่าแบบมันมีหลายหลายห้องใช่ไหมครับก็แยกแยกแยกเป็นเซตไปแล้วก็กระจายให้เพื่อนไปเก็บที่บ้านแบบว่าคนละถุงสองถุงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเก็บที่ห้องมันจะรกครับ ให้เก็บที่บ้านดีกว่า
น้องมีนโยบายถึง6ข้อนะครับมีแจกถุงดำข้อ3มีการใช้เรื่องงบประมาณ ข้อ4ตอบคำถามมีการใช้งบประมาณในการแจกของรางวัลข้อ5มีการใช้งบประมาณเรื่องของการซื้อของข้อ6ยังต้องรวมถึงสถานที่แล้วก็อาจจะต้องใช้งบประมาณในบางส่วนด้วยน้องคิดว่าการที่นโยบาย ของน้องทั้งหมด4ข้อด้วยกันต้องมีเงินที่เข้าไปส่งเสริมในนโยบายทั้ง4ข้อ มันจะไม่มากไปหรอครับกับการที่เราจะนำเม็ดเงินเข้ามาใช้ทั้งนโยบาย4ข้อมันต้องกระจายออกหมดเลยนะครับ เงินของน้องพอแล้วจริงๆหรอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องบอกว่าน้องเอาเงินจากสมาคมแต่ว่า
อ่ะอันนี้ผม
พี่มองว่ามันไม่มากไปแล้วจริงๆหรอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า คนของน้องภายในห้องเองอะ บุคลากรพอไหมครับกับการทำนโยบายทั้ง6ข้อ
นี่ผมรู้ครับว่ามันมากไปแต่ว่าถ้าแต่ว่า นโยบายในส่วนของ ที่เป็นจัดหาอุปกรณ์ให้ยืมอันเนี้ยมันใช้ครั้งเดียว จ่ายครั้งเดียวเลยจบไปอันนี้ถือว่าเหมือนแบบว่าพอแบบว่าสมมติอันนโยบายนี้ใช้ได้ผมก็ จะจัดเงินหาซื้ออุปกรณ์นั้นใช้ครั้งเดียวครับไม่ซื้อเพิ่มอันนี้คือจบไปส่วน พวก ไอ้ที่เป็น ตอบคำถามอะครับก็อาจจะแบบว่ามีซื้อแบบว่าใช้ครั้งเดียวเหมือนกันแต่ตุนไว้แล้วในระยะหนึ่งตุนไว้แบบว่า ไม่ต้องไปซื้อแบบว่าให้หลายรอบเพื่อเปลืองทรัพย์เงินมากมายแบบว่าจะซื้อไว้ เตรียมไว้แล้วส่วนไอ้ ที่เป็นอันนั้นนะครับเรื่องบริจาคก็อาจจะต้องคุยกับทางคุณอีกทีหนึ่งว่ามันใช้งบประมาณระยะขนาดไหนแต่ว่า คือ งบที่เราใช้จากห้องครับเราแบบว่าเราถามความยินยอมจากเพื่อนๆว่าเขาโอเคไหมที่จะใช้เงินแบบว่ามาช่วยผมก็ถามว่าใช้คนเนี้ยแบบว่าได้เต็มที่ไหมหรือได้แค่เท่าที่ไหวก็ถามความสมัครใจเขาครับว่าถือว่าเป็นมติห้องถ้าคุณ ลงมาว่าคุณต้องตั้งใจที่แบบว่าจะออกงบให้กับห้องออกงบให้กับห้องมาแบบเพื่อทำนโยบายก็ถือว่าคุณก็ต้องทำจริงๆเพราะว่าถือว่าเราลงมติห้องแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วครับ
น้องมีการควบคุมหรือจำกัดงบประมาณไหมครับ
ก็ มีครับแล้วก็บอกว่าเราต้องทำเดี๋ยวผมก็ต้องทำแบบว่าเหมือนแบบว่าให้ คนในห้องผมทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรไว้ก่อนแล้วบอกว่าเราจะนำ เราบอกว่าเราได้ งบมาส่วนหนึ่งมาเซตหนึ่งใหญ่ๆแล้วเราก็มาแยกว่าอันนี้ใช้กับอะไรอันนี้ใช้กับอะไรครับไม่แบบว่าไม่ใช้ปนกัน ครับผม
บุคลากรของน้องพร้อมแล้วจริงๆเหรอครับกับนโยบายทั้ง6ข้อเพราะพี่รู้สึกว่ามันเยอะมากๆกับคนประมาณ20กว่าคน
อ่า ผมมองว่าเรื่องเนี้ยคือตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเริ่มจะทำงานประธานสีกันแล้วครับคือเราคุยกันว่าเราจะทำจริงๆแบบว่าก็มีการโหวตในห้องครับว่าจะเลือกใครว่าใครจะทำแล้ว ลงว่าใครว่าจะทำกันไหมมั่นใจว่าจะทำกันไหมซึ่งเสียงส่วนใหญ่ลงว่าจะทำครับก็ถือว่าคุณลงไปมติห้องแล้วก็คุยกันรู้เรื่องก็คือก็ต้องทำครับประมาณนั้นครับถือว่าเป็นมติห้อง แบบมีหลักฐานชัดเจนครับ
น้องครับในนโยบายข้อที่6ที่น้องบอกว่าจะเอาของที่ไม่ใช้แล้วไปขายเนี่ยน้องพอรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการขายขยะอะไรพวกนี้ไหมครับ ได้ศึกษามาไหมครับ
ก็ พอรู้มาบ้างครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปพวกโคกับพวกร้านขายของเก่าที่เขาบอกว่า รับอะไรพวกนี้ก็ต้องดูก่อนครับว่าเขารับเกณฑ์ขั้นต่ำพวกน้ำหนักอะไรพวกสิ่งของพวกเนี้ยมันรับขั้นต่ำประมาณไหนแล้วก็รับพวก ที่ว่าของเก่าประเภทใดบ้างก็ต้องไปศึกษาครับว่า โรงงานแห่งนี้แบบร้านแห่งนี้รับอะไรบ้างแบบเช่นพวกเขารับพวกกระดาษไม่รับกระดาษนะไม่รับขวดน้ำอะไรนี้เขาไม่รับอย่างงี้หรือแบบว่าถ้าจะเอาไปขายเขาขั้นต่ำต้องประมาณนี้แล้วทีเนี้ยผมก็จะต้องมา บอกกับพวกที่ว่าเขาจะมาบริจาคครับว่าขั้นต่ำห้องหนึ่งต้องมีแบบว่าขั้นต่ำห้องหนึ่งที่จะมา บริจาคครับต้อง บริจาคขั้นต่ำประมาณนี้ไม่น้อยเกินไปครับกว่าถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะต้องไม่บริจาคครับประมาณนั้น
น้องครับและที่บอกว่าจะนำเงินที่ได้มาเพิ่มงบประมาณแก่ห้องที่บริจาคมาแสดงว่าน้องก็ต้องแยกใช่ไหมครับว่าขยะอันนี้เป็นของห้องอะไรขยะอันนี้เป็นของห้องอะไร
ใช่ครับไม่ปนกันเลยครับ
แล้วน้องจะแยกไหวเหรอครับมันคณะสีพิณทิพย์มีตั้งหลายห้อง
มันจะทำให้งานมันหนักไปหรือเปล่าครับ
ก็อันนี้ก็เข้าใจครับว่า มันอาจจะหนักไปจริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่า ถ้าแบบว่ามันอาจจะแบบว่าคนในห้องแบบว่าแต่ละห้องอาจจะไม่ได้ว่า ถึงกับขั้นขนาดว่ามา ไอ มาบริจาคทุกห้องมาบริจาคทุกคนผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีบางห้องที่อาจจะแบบว่าขยะที่มันสามารถนำมาบริจาคได้มีจำนวนน้อยเกินไปก็คงไม่มาบริจาคอะไรอย่างนี้ถ้าเราจะแยกก็คือมันก็ต้องแยกไปตามนั้นครับเพื่อความเป็นระบบครับ อาจจะแบบว่าเหนื่อยบ้างเยอะบ้างแต่ว่าก็ถ้าเราแบบว่าจัดเป็นระบบแล้วมันก็ไม่เหนื่อยเท่ากับแบบเราทำงานมั่วซั่วอะไรประมาณเนี้ยครับ
พี่มีคำถามครับว่าระหว่างว่าการที่เรานำเงินที่เรานำของไปบริจาคแล้วก็ อะไรพวกเนี้ยครับเรานำเงินกลับมา ใช้แล้วบริหารเงินภายในคณะสีเป็นเงินกองกลางแล้วเข้ากับคนภายในคณะสีมันจะดีกว่าไหมกับการที่เรานำเงินไปแยกมันจะสร้างปัญหาเรื่องภาระงานที่หนักเกินไปของทีมงานหรือเปล่าครับ
ก็อันนี้ก็เข้าใจครับผมก็ อันนี้ก็ต้องไปหารือกับทีมทีนึงว่าเดี๋ยวจะเอาอย่างไงก็อาจจะมีการพวกหมุนเวียนอะไรอย่างนี้บ้างครับเพราะว่า มันเรื่องงบเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องงบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราก็ต้องแบบกระจายหลายส่วนครับเพื่อความเป็นระบบทำเป็นวัฏจักรวัฏจักรไปครับ
น้องครับการที่น้องเป็นประธานสีต้องประสานงานกับใครบ้างครับ
อะไรนะครับพี่ปัญหาการทำงานเหรอ
น้องไม่ ไม่ใช่ครับน้องต้องประสานงานกับใครบ้าง
อ๋อ ก็จะมีประสานงานกับ คนในห้องที่ว่าแบบว่าเป็นคนในห้องของเราแล้วก็พวกทางสภานักเรียนครับ
น้องทราบไหมครับว่ามีครูประจำคณะสีอยู่
รู้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ว่าที่ร้อยตรีรัตพลก้อมน้อยครับ
สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องฝากอะไรถึง นักเรียนภายในคณะสีของน้องหน่อยครับ
ก็ผม หวังว่าทุกคนจะให้ความเชื่อมั่นและให้โอกาสผมครับผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในความสามารถของผมและศักยภาพของผมว่าผมมีความเป็นผู้นำมากพอที่ จะพัฒนาคณะศรีพิณทิพย์ให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นถ้าผมได้รับเลือกเป็นประธานคณะศรีพิณทิพย์ผมสัญญาว่าผมจะนำ ธงของพิณทิพย์ขึ้นสู่ยอดเสาให้ได้ครับ
ครับเท่านี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ